เงินตราของไทยตามยุคสมัยต่างๆ
และการใช้เงินตราในไทยนะคะ ก็มีมาตั้งแต่สมัยดินแดนเก่าแก่แล้วค่ะทุกคน ดินแดนนั้นก็คือดินแดนสุวรรณภูมิ แล้วก็ประกอบไปด้วยอาณาจักรฟูนัน อาณาจักรทวารวดี อาณาจักรศรีวิชัย และอาณาจักรละโวค่ะทุกคน ทั้งสี่อาณาจักรนี้นะคะ ก็มีความเจริญที่ใกล้เคียงกัน แต่ละอาณาจักรก็มีการใช้เงินตราที่แตกต่างกันออกไปค่ะทุกคน และจากหลักฐานที่พบนะคะเหรียญที่เก่าแก่ที่สุดอยู่ในอาณาจักรฟูนัน และยุคสมัยต่อมา ดินแดนสุวรรณภูมิที่มีการเปลี่ยนแปลงดินแดนบางส่วน ก็ยุบดินแดนบางส่วนออกเข้าด้วยกัน และกำเนิดยุคแห่งความเป็นไทย คืออาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรล้านนาที่อยู่ทางตอนเหนือ และอาณาจักรที่อยู่ทางดินแดนทางใต้ค่ะทุกคน และในยุคสมัยนี้นั่นเองค่ะทุกคนที่เป็นจุดกำเนิดของการใช้เงินพดด้วงที่เป็นเอกลักษณ์ของไทย แล้วเริ่มใช้ในอาณาจักรสุโขทัยไปถึงรัชกาลที่ 4 เลยค่ะทุกคน แล้วเงินพดด้วงนี้นะคะ ก็ได้ถูกยกเลิกผลิต แล้วได้เปลี่ยนเป็นเหรียญกระสาบครั้งแรกในรัชกาลที่ 4 แต่เงินพดด้วงถูกยกเลิกใช้งานในรัชกาลที่ 5 ค่ะเพื่อนๆ และในรัชกาลที่ 5 นะคะ ก็ใช้เหรียญกระสาบอย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะเพื่อนๆ จนมาถึงปัจจุบันนะคะ จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ เงินตราไทยที่ใช้แลกเปลี่ยนการค้าขาย เริ่มประมาณปีพุทธศักราช 600 จนถึง 1,800 บนดินแดนสุวรรณภูมิ ซึ่งได้รับอิทธิพลการปกครองมาจากวัฒนธรรมอินเดีย และความเชื่อทางศาสนาพราหมณ์ และในอาณาจักรฟูนัน เงินตรามักจะทำจากโลหะ เงิน และตรงกลางนะคะ ก็จะมีลักษณะสีวัสสะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระนารายณ์แล้วก็จะมีรูปดวงอาทิตย์ และรูปดวงจันทร์อยู่ทางด้านบน และมีรูปบันเดาะอยู่ทางด้านขวา แล้วทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะมีสวัสดิการและด้านหลังนะคะ ก็จะมีรูปดวงอาทิตย์ครึ่งดวงแผ่รัศมี และมีจุดไข่ปลาเรียงกัน2แถว และการใช้เงินแบบนี้นะคะ ก็เริ่มหายไปในปีพุทธศักราช 1100 หลังจากที่อาณาจักรฟูนันหมดอำนาจไปนั่นเองค่ะ และประมาณปีพุทธศักราช 1100 นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองของอาณาจักรทวารวดี และคำว่าทวารวดี มีความหมายว่าเมืองหลายประตู เพราะสามารถเดินทางได้ทั้งทางบกและทางน้ำเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วอาณาจักรทวารวดีเนี่ยนะคะ มีการค้ากับต่างแดนอยู่เสมอ และการแลกเปลี่ยนเงินนะคะ ก็ใช้เป็นค่าของน้ำหนักโลหะนั่นเองค่ะทุกคน เหรียญที่สำคัญของอาณาจักรนี้นะคะ ก็จะมีเหรียญสังใหญ่ เหรียญสังเล็ก เหรียญปุราณกัตหรือเหรียญหม้อน้ำ เหรียญธรรมจักร ด้านหลังของเหรียญนะคะ ก็จะเป็นลายสีวัสสะและขอมเนี่ยนะคะ ก็ได้เข้ามานะคะทำให้อาณาจักรทวารวดีล่มสลายนะคะ ในปีพุทธศักราช 1600 นั่นเองค่ะทุกคน อาณาจักรศรีวิชัยเป็นอาณาจักรทางใต้มีความรุ่งเรืองจากการค้าทางทะเลกับต่างชาติในช่วงปีพุทธศักราช 1300 แล้วเงินที่ใช้ในท้องถิ่นนะคะ ก็จะมี2ประเภทด้วยกัน ก็คือเงินดอกจันและก็เงินน้ำโม เงินดอกจันเนี่ยนะคะทำมาจากโลหะและทองคำบนเหรียญนะคะ ก็จะมีตราสี่แฉก แล้วอีกด้านนะคะก็จะมีอักษรสันสกฤตอ่านว่าวรที่แปลว่าประเสริฐนั่นเองค่ะทุกคน ส่วนเงินนโมนะคะ ก็ทำมาจากแร่เงินผสมกับพรวน บนเหรียญนะคะก็จะมีอักษรสันสกฤตโบราณคล้ายๆกับนอหนู อีกด้านนะคะก็เป็นรอยบาก และเงินทั้งสองได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย อาหรับ และจีน และภายใต้ความยิ่งใหญ่ของทั้งสองอาณาจักรก็มีอาณาจักรละโว เป็นอาณาจักรเก่าแก่ได้รับอิทธิพลทางศาสนามาจากขอม เหรียญก็มักจะทำมาจากเงิน มีอักษรสันสกฤตโบราณอ่านว่าลอวอ และอีกด้านก็อ่านว่าปุระ หมายถึงเมืองละโว แต่ในปีพุทธศักราช 1826 เมืองละโวได้เข้ารวมกับอาณาจักรสุโขทัย อาณาจักรสุโขทัยผลิตเงินพดด้วงเป็นเอกลักษณ์แรกเริ่มของเงินตราไทย เงินพดด้วงทำจากโลหะเงินมีตราพระแสจักรซึ่งเป็นตราแผ่นดิน และมีการใช้เบี้ยหรือที่ทุกคนเคยเห็นคือหอยเบี้ย เป็นเงินปีกมีมูลค่าต่ำกว่าเงินพดด้วง และอาณาจักรมีความสัมพันธ์ทางการค้ากับอาณาจักรทางตอนเหนือ คืออาณาจักรล้านนาค่ะทุกคน และอาณาจักรล้านนาสถาปนาขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1839 มีการผูกพันทางการเมืองและเศรษฐกิจกับอาณาจักรล้านช้างและอาณาจักรสุโขทัย ใช้เรียกกันตามแบบรูป เช่น เงินเจียง หรือเงินขาคีม เงินทอก เงินดอกไม้ หรือเงินผักชี และเงินใบไม้หรือเงินเส้น แล้วเงินเจียงมีมูลค่าสูงสุด มีเอกลักษณ์เฉพาะอาณาจักรล้านนาเท่านั้น เงินเจียงทำจากโลหะมีลักษณะคล้ายๆเกือกม้าที่ประกบกัน ส่วนเงินทอกใช้ชื่อเรียกตามสถานที่ที่ผลิต เช่น เงินทอกเชียงใหม่ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า เงินหอยทำมาจากเงินผสมตะกั่วดำ ส่วนเงินดอกไม้หรือเงินผักชีนะคะทุกคนก็ทำมาจากโลหะและลวดลายตามชื่อที่เรียกเลยค่ะทุกคน และเงินใบไม้หรือเงินเส้นนะคะ ก็ทำมาจากทองแดงผสมทองเหลือง ด้านหน้ามีรูปทรงที่นูนต่ำเป็นรูปใบไม้หรือลวดลายนั่นเองค่ะทุกคน และในยุคสมัยแห่งความเป็นไทย มีดินแดนทางใต้มีความรุ่งเรืองทางการค้ากับจีนและอาหรับ ได้แก่จังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส พัทลุง และสุราษฎร์ และได้มีการผลิตเงินตรา อิแปะดิบุก หรือชาวบ้านเรียกกันว่าเบี้ยที่ทำมาจากตะกั่วดำผสมดีบุก โดยจารึกอักษรอาหรับไทย จีน และหลังจากอาณาจักรสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง ก็ได้รวมกับอาณาจักรอยุธยาเกิดเป็นยุคสมัยแห่งความเกรียงไกรที่ครอบครองดินแดนยาวนานถึง 417 ปี เนื่องจากมีการจัดระเบียบทางการเมืองและเศรษฐกิจ อีกทั้งเป็นเมืองท่าการค้าขายทางเรือกับต่างชาติ เงินที่ใช้เป็นเงินพดด้วงที่มีการดัดแปลงจากสมัยสุโขทัย มีตราประทับสองตรา คือ ตราพระแสจักรกับตราประจำราชการต่างๆ แต่อยุธยาได้ล่มสลายให้กับพม่าในปีพุทธศักราช 2310 และได้กำเนิดยุคสมัยใหม่ คือกรุงธนบุรี โดยมีพระเจ้าตากสินมหาราชเป็นผู้กอบกู้ดินแดนกลับคืนจากพม่าค่ะทุกคน ส่วนของกรุงธนบุรีนะคะ ปกครองโดยพระเจ้าตากสินมหาราชได้มีการฟื้นฟูเศรษฐกิจค้าขายกับต่างประเทศ และเงินตราที่ใช้ยังคงเป็นเงินพดด้วง โดยมีตราพระแสจักรกับตราราชการเป็นตราตรีศูลตรานี้นะคะก็คือเป็นอาวุธของพระศิวะ แต่ปลายปีพุทธศักราช 2325 เกิดการก่อกบฏบังคับให้พระเจ้าตากสินมหาราชออกบวชและกักขัง เรื่องถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงคุมทัพจากรัตนโกสินทร์กลับมาปราบจราจร และบรรดาขุนนางได้อัญเชิญขึ้นเป็นประถมมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งใช้เงินพดด้วง ตราพระแสจักรกับตราบัวอุณาโลม และในยุคสมัยของรัชกาลที่สองพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เป็นยุคที่รุ่งเรืองทางด้านศิลปะวัฒนธรรม และเศรษฐกิจทางการค้ากับจีน โปรตุเกส และอังกฤษ เงินที่ใช้ยังคงเป็นเงินพดด้วง มีตราพระแสจักรและตราครุฑ เนื่องจากท่านมีชื่อเดิมว่าฉิม หมายถึงฉิมพลี หรือพี่มายของครุฑนั่นเองค่ะทุกคน และพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นยุคที่การค้าขายกับชาวเอเชียและชาวยุโรปก็อนุญาตให้ค้าขายเสรี เงินที่ใช้ก็ยังคงเป็นเงินพดด้วง ยังคงมีตราพระแสจักรกับตราปราสาท เนื่องจากท่านมีชื่อเดิมว่าทับ หมายถึงปราสาท ก็คือที่ประทับ และในยุคของรัชกาลที่ 4 นะคะ เป็นยุคสุดท้ายของการใช้เงินพดด้วง ตราพระแสจักรและตรามงกุฎ เพราะท่านมีชื่อเดิมว่าเจ้าฟ้ามงกุฎ เนื่องจากประเทศมหาอำนาจทางตะวันตกเข้ามาล่าอาณานิคมในทวีปเอเชีย ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย เช่น ประเทศยกเลิกการผลิตเงินพดด้วง และการซื้อเครื่องผลิตเหรียญกษาปณ์แรงดันไอน้ำจากประเทศอังกฤษ ผลิตเงินออกมาใช้ชุดแรกเป็นตราพระมหามงกุฎ ด้านหลังเป็นรูปช้างในวงจักร และมีดาวบอกราคาที่ขอบเหรียญค่ะทุกคน และในรัชกาลที่ 5 นะคะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรับสั่งให้สร้างโรงผลิตเหรียญกษาปณ์แห่งใหม่ขึ้น เพื่อผลิตเหรียญพระบรมรูป และตราประจำแผ่นดินเป็นเหรียญรุ่นแรกที่มีรูปพระมหากษัตริย์อยู่บนเหรียญตามแบบสากล เป็นต้นแบบในรัชกาลอื่นๆสืบต่อไป และประกาศเลิกใช้เงินพดด้วงในปีพุทธศักราช 2444 ค่ะทุกคน